ปริมาณตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันนะคะ มีจำนวนที่ลดลง ในทางตรงข้ามกับมีผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจเนื่องจากพิษโควิด สิบเก้า มีจำนวนเพิ่มขึ้นและนับวันก็มีความรุนแรงของปัญหาเพิ่มขึ้นค่ะ ชุมชนชาวนครปฐมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนี้ค่ะ ทาง เค ซี เอฟ ในฐานะที่เป็นเกษตรกรและเป็นผู้ประกอบการนครปฐมค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ ปรับโหมดมาสู่การค้าขายออนไลน์แต่ถ้าเกิดว่าชุมชนนะคะ เกษตรกรหรือชุมชนรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีความรู้ ยังไม่มีความพร้อม ไม่มีทีมงานที่จะทำ รู้สึกมืดแปดด้านนะคะ ทาง เค ซี เอฟ ค่ะ อาสาที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในการนำสินค้าของชุมชนค่ะ เข้าสู่โมเดลที่เรียกว่าเป็น เค ซี เอฟ mart นะคะ เป็นร้าน Virtual Store หรือว่าเป็นร้านค้าออนไลน์ ต่อไปเนี่ยนะคะ ออนไลน์เนี่ยจะไม่ใช่ทางเลือกนะคะ แต่ว่าจะเป็นทางรอดให้กับผู้ประกอบการหรือว่าชุมชนเพื่อให้สามารถค้าขายไปได้ทั่วประเทศค่ะ ร้านค้านะคะที่เข้าร่วมโครงการกับทาง เค ซี เอฟ mart แล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มเกษตรกรส้มโอนะคะ นครชัยศรี กลุ่มข้าวนะคะของนครปฐม แล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงเป็ดไข่เป็ดไข่ไก่ค่ะ มีร้านค้าที่เป็นร้านขนมชื่อดังของนครปฐมนะคะ อย่างเช่นขนมเปี๊ยะครูสมทรง มีปลานิลแดดเดียวแห่งลุ่มน้ำท่าจีนนะคะ มีหมูแดดเดียว สำหรับคนที่อยากจะช่วยเหลือชุมชนนครปฐมนะคะ สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้ที่ ไลน์ แอดค่ะ แอท เค ซี เอฟ mart ค่ะ สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นค้าขายออนไลน์นะคะ แต่ว่ารู้สึกมืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกนะคะ ไม่มีความพร้อมหรือว่ายังไม่มีความเข้าใจ ทาง เค ซี เอฟ เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ ก็เลยสร้างโมเดลที่ชื่อว่า เค ซี เอฟ mart ขึ้นมานะคะ โดยที่ เค ซี เอฟ mart ค่ะ จะมีทีมงานแอดมินนะคะ ในการช่วยตอบคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะ รวมไปถึงการจัดส่งไปยังลูกค้าค่ะ อันนี้ก็คือทีมงานของเราค่ะ ที่ช่วยในการตอบคำถามผลิตภัณฑ์ตลอดทุกทั้งเจ็ดวันค่ะ
สินค้าทุกตัวที่ที่ทางประชาชนจะสั่ง ก็คือจะมาที่นี่หมด
ค่ะ สามารถที่จะสั่งได้ที่ ไลน์ แอด แอท kcf mart นะคะ แล้วก็จะสามารถพูดคุยกับแอดมินหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่า
ออก เพราะว่าลูกค้าเนี่ยค่ะเขาไม่ค่อยจะมา หน้าบ้านลดลงค่ะก็มีไปขายออนไลน์ลูกค้าก็สะดวกแล้วก็ เอ่อ ได้เข้าถึงลูกค้าทั่วไปเลยค่ะ อยู่ถึงบ้านก็ก็ได้ก็ได้รับได้ แล้วก็ไวด้วยค่ะเดี๋ยวนี้ออนไลน์แค่วันหรือสองวันถึงเลย นะคะแล้วก็ยอดก็ขึ้นไม่ได้ไม่เคยรู้จักการขายออนไลน์เลยส่วนมากก็ขายหน้าร้านขายตามตัวแทนแต่ทุกวันนี้พอขายทางออนไลน์ยอดก็เพิ่มขึ้น นี่ก็เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่า มันเข้าได้ทุกพื้นที่ ทุกคนสามารถซื้อได้คนที่ไม่เคยซื้อขนมเราเขาก็ซื้อนะคะเพราะว่า สามารถ นะครับตลาดไปถึงประตูบ้านเลยค่ะ
มาแล้วจ้ะ เออเมื่อกี้บอกก่อน เราเมื่อเช้าเรา
ค่ะล้นตลาดเหลือเกิน เพราะว่าช่วงโควิดด้วย เพราะถ้าเราก็ได้อาศัยของบริษัท เค ซี เอฟ ได้ส่งให้ส่งออนไลน์ เราก็เลยมีทางออก และอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเจ้าของพื้นที่ไม่ได้ลดค่าเช่าให้ก็เราก็ไม่มีกำลังใจตอนนี้ลดให้ครึ่งหนึ่งเราก็มีกำลังใจได้ได้ส่งได้ขายมันเป็นอะไรที่ว่ายาเยอะอะไรไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรนั้นเป็นออร์แกนิกของเรานะคะรับรองได้คุณภาพที่ทำมา
แล้วเอ่อช่วง
ทั่วประเทศค่ะได้ของบริษัทนี้ให้เราเราก็เลยได้ขายทั่วประเทศได้ส่งให้เราก็เลยมีทางออกมีทางขายเราก็ดีใจที่ได้มีตรงนี้เข้ามาให้
แล้ว